เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะก้างปลาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยผมจะมาสอนวิธีการเป็นปีศาจนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จะรวดเร็วนิดนึงนะครับต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าปีศาจในที่นี้นะฮะไม่ใช่เป็นพวกไฮบริดลูกครึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นปีศาจเลยนะครับอันดับแรกนะฮะให้ผู้ชมหาเอ่อเอ้ยอะไรแป๊บนึง อันดับแรกนะฮะหา skill ที่ว่าเป็น skill เอ่อเลือดสามอันนะครับจะเป็นเอ่อเป็นเคียวเลือดเป็น spear เลือดแล้วก็เป็นค้อนเลือดนะครับก็อีกอันนึงจะเป็นปีศาจผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยเป็นปีศาจเอ่อใช้ใช้แต่หมัดนะฮะผมจำชื่อไม่ได้ใครได้ก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะครับที่ว่าจะเป็นใช้ใช้เท้ากับใช้หมัดนะฮะต่อยนะครับสาม skill ณปัจจุบันมีแค่สองตัวอยู่นะครับในเกมนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะต้องเตรียมเงิน หนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็ตามมาตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีลานสเก็ตบอร์ดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นลานสเก็ตบอร์ดนะฮะ แล้วก็อยู่ฝั่งขวานี่ครับ ปึ๊บนี่เลยนะครับให้เรามาคุยกับคนนี้นะฮะ อ่ะเรากดคุย อ่ะต้องการจะเป็นปีศาจไหมอ่ะกดเข้าไปเราก็ต้องมีอ่า สาม skill นะครับ แล้วก็อ่าหนึ่งหมื่นกดเข้าไปเลย อ่ะ นี่แล้วเราก็จะ เป็นแบบนี้เลย cutscene แบบนี้นะครับ นี่ปีศาจออกมาแล้ว อุ้ยอือฮือ แล้วเราก็จะเกิดมามีเขานะครับอันนี้ของเจ้าพลังของเจ้าน้อง power นะฮะจะเป็นเขาแบบนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นหน้ากากอีกานะครับ แล้วก็จะมีกด M ขึ้นมาก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะฮะนี่เราต้องมานั่งอัพตรงนี้ นะโดยที่เราไม่ต้องเป็นเจ้า ลูกครึ่งเลยแต่ว่ารอบนี้เราเป็นปีศาจเลย นะฮะโคตรเจ๋งแล้วก็กด T แปลงร่างได้ไหมนี่กด T แปลงร่างของผมจะเป็นประมาณนี้นะฮะ skill อ่า อ่า โอเคเป็นประมาณนี้เนาะหรือว่าต้องอัพ skill เพิ่ม น่าจะต้องอัพ skill เพิ่มนะดูจากตรงนี้ละ อ่านี่ไงมีบอกอยู่อัพ skill เพิ่มโอเคต้องอัพ skill E กับ skill Z ด้วยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสั้นๆและรวดเร็ว นะครับนะก็ถ้าใครดูจบก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูรับชมจนจบก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมออกจากตรงนี้ก่อนบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับเจอกันคลิปหน้าครับ